เด้ยทุกคนเนาะอยู่กับบ้าความอีกแล้วมืัอนี้บ้าความพามากินซินดาดเวียดนามทุกคนมาเบิ่งน้ำกันว่าซินดาดเวียดนามนี่เป็นจะเป็นจังใดทุกคนทางทิศตางน้ำกันเด้หาซินดาดเขาได้นี่นะึ่งเลยมีอ่าเตาไฟให้ทุกคนเนะนาะนั่งปิ้งนั่งจีแบบนี้แหละอันนี้ก็เป็นแผ่นกันความอ่าแผ่นยังเจี๊ยเรื่องทุกคนเนาะ นี่ชิ้นของเนวซชิ้นหมูเกือทุกคนชิ้นหมูชิ้นวัวกระเทียมชิ้นขาลายโอ้หลายอย่างขักขักทุกคนเนไงต้องงานกินแล้ว วอนนี้เขาสั่งสุดสามแสนไปทุกคนเนาะเบิงน้ำกันว่าจะมีอะไงให้กินแน่เนาะสามแสนที่ต่าน้ำกันนี่มันแมสเนาะนี่มันลินแล้วทุกมันลินแล้วพาเนาะเป็นไก่ส่วนตัวพาโลโก้ไก่มาซิฟอาหารเวียดนามตั้งข้อกันนน้อยทุกคนเนาะกวนผู้ใหญ่ใหญ่แล้วอดเอาแน่นะทุกคน คือก้นเบาคำใหญ่นี่ได้นางเครื่องก้นเนาะเนี่ยเป็นแบบทากันปิ้งกันจีเยเนาะเนี่ยเนี่ยตัวนี้เราเย็นน้ำให้เนาะเป็นเจด่าทุกคนเป็นสายเย็นสายเย็นคือว่าเสื้อเป็นเรื่องปกตินะพอนอนอยู่เวียดนามสายเย็นแซ่บๆนี่มีเบอเ่อโอ้นี่แมง มาการีนหมดทุกคนเนาะเอ่อมาก,การีนวันนี้เนี่ยส่งเวียดนามเนาะชว่วงนี้ก็สีเลาะเที่ยวเวียดนามเนี่ยมอญงอนนะเนาะเลยกร้างเพื่อนให้เบื้องต้นก็สีมีพักทุกคนมีพักเอ่อมีพักสลัดนี่เนาะมีข้าวจีทุกคนข้าวจีสองก้อนอันนี้แม่ซอสหมดทุกคนเอ่อเอ่อน้ำมันทุกคนน้ำมัน มีมีแจ่วแม่แม่อ๋ออ่ะอันนี้มันน้ำมะขามเปียกทุกคนอันนี้มันเครื่องปรุงน้อยหนึ่งมีน้ำตาลมีเป็นนัวมีอย่างต่างๆค่ะแหละนี่มันกิมจิทุกคน,นกิมจิอ่ะทิดตานมกันทุกคนเ่าจะเป็นใจไหน เจอที่ตามน้ำกัน,นโอ้นี่าจำทุกคนโอ้200น้ำเงย0น้ำเงยอะ200น้ำเงยโอ้นี่เป็นต่อต่อไฟทุกคนแล,ล้วก็เริ่มจะเอาเบอร์ใส่หมดเดียวนะใ0 0น้ำเงย0 0 2 0น้ำเงย0 0ยี่ <250. S 1> <250. S 2> สิบ200น้ำเงย อันนี้มันสองแสนห้าทุกคนได้ชำมเน่เนาะได้ชำมเน่แล้วก็ได้ข้าวจีได้พักสองสามอย่างกิมจีเนาะคือว่าโอเคทุกคนอยู่แค่นี้ไล่ไอต์อืมคนหาม,มากินบอ่ขอข้าวจีนี่แน่นอนว่าบ่อคำเนี่ยปฏิเสธเนาะ่ะงามงามแซ่ทุกคนแซ่ดหลายแบ่งมีเฟืองจากอนอัต เบ่งมีเฟืองปิ๊บแล้วทุกคนเนาะเนื่องจากมีอาการเมา่ะจวดจวดเมาอย่างงี้เมาเนี่ยนิดแล้วเพื่อนจะไขเปื่อออกมาทุกคนโอ้น่นะนี่มันหนักรีวิวจากจากอ่ากวงนิงซิตี้ทุกคนจ้างเพื่อนอ่า มือหนึ่งหมื่นดอลลาร์ทุกคนนะรีวิวไกด์เนานะเป็นคนเบอร์คนอย่างใ่นี่มันสินด้ดเวียดนามทุกคนเนาะอยู่เวียดนามเขาจะกินแต่นี่แหลนะเนาะบ่คือสินดาดลาวสินดาดไทยอย่างเขาได้เนาะอันนี้จะต่างเนาะอันนี้สินดาดเวียดนามเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาคำลองซีนบ้างเนาะจะแซบบอทุกคนที่ตัดร่วมกนัน แซ่บแทบอลตอนนี้ก็เบิง้งคนเวียดนามเฮ็ด how to eat ให้ทุกคนได้กินเนาะแมนบอไปอ่ะอ่าเนี่ยนี่ก็จะมีไม่ทูวอตอิดเวียดนามเซดัวดัวแอนดัวเทียบาร์กเดียนี่ทุกคนดัวเทียเนาะอันนี้มันดัวนะไม่ทู าภาษาอังกฤษมันช็อปติ๊กหมดทุกคนอนะาภาษาอังกฤษมันบ่วงเลยมันสปูนเนะเาะอดัวเทียเนาะและ้วก็ออกโรงแล้วคนเปลี่ยนซีนถ่าลายวันฮัลเลดเพอร์เซ็นต์เนาะถ่ายมาฝากไนนอ้น้องทุกคนฝากหาคนอยู่ในประเทศต่างประเทศให้เบิ่งน้ำกันมาเวียดนามสไตล์ในปีเตียงซีทุกคนอืคือว่าดีเลยเป็นอย่างคือว่าดีเพราะมันโบโบ,บเปล่งหน้าที่เนาะแล้วก็อา่ารู้สึกว่า มันเป็นอาหารที่แปลกสำหรับเฮาเนาะสำหรับเขาพวแ,แปลกดอกแต่สำหรับเฮาเนี่ยแปลกลองชีบเบิ่งจะแซ่บใช่บอสเอาแต่เอาไปเอามา,นา,ยยาเนี่คล้ายคล้ายย่างเนยยู่ไทยทุกคนเนาะคล้ายๆย่างเนยเนาะแต่ว่าอันนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะว่าจแต่สเหรับพนะวกวัาต่างากับย่างเนอยอยู่ไทยหลายบอสเนานะแต่ปกตินี่คล้ายๆย่างเนยเนาะคล้ายๆ แล้วต <c oughs> <around> like, ้องมาละแวงเรื่องของเมี่ยงน้ำมันเต้นอีกแตกคน่มเป็นไงด้วยนี่เด้อโอยลงไปเท่น่ะสภาพทุกคนผมมีหาสารมันมีแต่หิดล้วนๆนี่หิดแฮว์ิดแฮว์ิดบอร์นะทุกคนชิ้นงวชิ้นหมูก็สันๆนะ ชิ้นหม oh. ูชิ้นหม้อเจะแซ่เอ็นพลุ่นไฟกันเลยไฟกับเบิดก้อนนี่ก็ถือว่าจบข่าวทุกคนเพื่อนวะนะนี่มันสองแสนทุกคนเนาะนี่มันสามแสนต่างกันแต่จานทุกคนเนาะแต่ว่าปริมาณเท่ากัน แม่ค้านะ<ม>ถานนเส้นนี้เนี่ยจะเป็นอันนี้มันเจ้าเวียดนามทุกคนอะจะมีคือบ่าวคำเพราะแหละมีบักนาวส้มจี๊ดเพราะภาษาไทยนะเวลาเขาบุกเข้กินทุกคนส้มจี๊ดเนี่ยจะมีมะเพ็ดเนาะแล้วก็มีพริกไทยพริกไทยในหนึ่งอันนี้เป็นเจเกนกลกำลังเวียดนามน้นี่เด้อเนาะได้มาก็ต้องเบิ่งให้มันครบทุกคน,นฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดซับสไคร้เครื่องบ่านะควาาคำเนาะ กำลังจะทำบางคำด้สร้างสันคลิปใหม่ๆเรื่อยๆทุกคนนาะอตอนนี้ปีงแล้วสุกประสุกหุ้กันทุกคนอ่าลินแล้วเพิ่นกำลังดอยเนาะอเออดอยเหีียวอ,อ่โซฮังกุยเป็นว่ะหิวข้าวแหง้งติดมต่าน อันนี้แมนทิดทิดบอทุกคนทิดจอตัวนี้เนาะพกทิดจ่อกทิดจอพองให้มากี่เงี้ยนเสร็จอสองร้อยสองร้อยี่ิบนวิอ่ะลิฟิว หมดก๊กน้ำเงินเท่ย okay, ตู้นี้มนขายน้ำซาทุกคนจอกห้าพันตู้นี้ขายนางชูปยาขายน้ำซาจะถือว่าสไตล์เขาเนาะทุกคนเนะะาะสไตล์เขาฮัหละเา้าะ เดี๋ยวลองชิมบ้งเนาะเดี๋ยวว่าความมาลายงานเด้อแซ่บโดแซ่บนะให้มันซุกกันประเดิงเนาะอ่ิชโชอิชโชอิชโชกแล้วมีกิมจิทุกคนเดี๋ยวิ้นแล้วอิชโช cò hòm, one hòm, one chăm chèo nhau banh đô hôn xem lại xem lại lì xem ba xem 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 đây còn con, con ma lại đấy. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Ừ. Gõ Để, à để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Eat you can eat ไอ a n t อ o e น t ีหอมดีเลยทุกคนเนาะหอมเนยเลยเดี๋ยวเนยเจ๊แด้ดิ่นี่หนักลอยเนยนี่นะเนี่ยเอาใส่ <c oughs> อ้ <c oughs> อขักทุกคนเนาะคือน้ำล่างจอกนั่แหละแซ่บดี หักอู้ยได้ขว้าชิ้นหมูโปตางก็บอกชิ้นหมูชิ้นง้วไปขว้าใิ่นะมันหอยหทุกคน,นคล้ายๆกันนี่แหละอย่าบอกคำชิมให้เบิ่งกันเด้อยวาชิมว่าตัวก้องกันไปนี่ชิมได้ทุกคน กุสนสน้สีห้อนเติบอยู่ดรอกทุกคนตัวนี้ไหครับคือสีห้อนเติบอยู่เจ๋งดีปะมันหวานหอมก็เ,ออเป็นรสชาติเค็มนะ Kim hòm kem luôn con, Nên luôn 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 cứ luôn xin luôn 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 ừ. luôn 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 ăn luôn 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 xin luôn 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 xin luôn luôn ต่างแต่าบุ้มีกระเทียมน้ำมันหอยด้วยเชนี่นะมันมีมันมีกระเทียมน้ำมันหอยนด้วยว่าเรียบร้อยนี่นะหุกคนมาค้ำกินก่อนเดี๋ยวไทยเบิ่งเนาะเราจะมีอย่างมาเติมนะกว่าน,นี้ไฟเบิ่อละนาะไฟเบิดแต่่วาซีนยังบุเบ้เบิดเจเพิ่อนมาเติมไฟให้เนาะตอนนี้จัดเตรียมลิ้นเหลวยังยังบุทันอิ่มเถอะยังคงดอยอยู่เนาะคงคงนอนาะ ที่แล้วนี่กินไล่ทุกคนนะเห็นบอลตายองของฝ่ายอ่ะอเนี่ยตอนนี้กินได้เครื่องหนึ่งทุกคนอ่ะเกือบเครื่องว่าสั้นซะสิบะเครื่องกับโบแมนดอกยังหลายเลยทุกคนอ่ะพักระสิอเบิร์ดละข้าวจีสองก้อนเนี่บินไปใส่ท้องเบาค่ะบันเดเนาะสองก้อนเลยเลยยอดเป็นตาแซ่บทุกคนเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ หาลินเล่วเท,มเ,ทมเบอร์ยังไงน,นะใส่เบอร์เอาเบอร์ใส่มันจะเอาซีนใส่ทุกคนอา้าวเฮ้ดโดยทุกคนเบิรดเลยซีนนะเบิรดเลยกินแล้วนี่กินไล่ทุกคนกินแท้กินว่า สายคองในใเนาะในเมนไกลเนาะไกลประจำทางเดี๋ยวนี้ไกลกับมาเก็ดฮอดแล้ว,วเรีลเบร้อยไกลเนาะไกลกับป,นะปลาเรือทุกคนเนาะเจอเบาคำพาเที่ยวยุ่งบะยุ่งไปที่ี้น 2อ0 0ถ้าเป็นเงินดอลลาร์ก็ถทีอยู่12ดอลลาร์ทุกคนเนาะถ้าเป็นเงินบาทกา็เทียบอยู่ประมาณเท่าไหร่300กว่าบาทมา,าทุกคนเนาะเออ300กว่าบาท300 340บาททุกคนเนาะถ้าเป็นเงินบาทได้สุดใหญ่ๆสุดนี่นนเนาะ340บาท แต่โดยรวมมันก็คือคนหนึ่งร้อยร้อยหกร้อยเจ็ดสิบบาทเนาะก็ถือว่าโอเคทุกคนถามว่าราคาสูงบองกับราคาสูงอยู่ได้เนาะเพราะว่าถ้าเขาไปกินอ่ากินเฟอร์กินข้าวปุ้นเห็นมันก็จะู่ถืออยู่ประมาณถ้วยหนึ่งสามสิบพันเนาะสามสิบพันสามสิบห้าพันด่งสามสิบพันด่งก็ถืออยู่ประมาณหนึ่งจุดห้าดอลลาร์เนาะอ่าถ้ากิน เข้ากับประมาณ4 0่สิันด่งทุกคนกับประมาณ3.6ดอลลาร์กับเล้วแต่ห้างแล้วแต่เขตเนาะบางห้างก็ทิ้ก็มีทุกคนอืแต่โดยรวมถือว่าโอเคเนาะถือว่าใช้ได้เนาะทุกคนถือว่านานๆทีได้กินเท่านึงเนาะโดนโดนเนี่ยนะมากินเท่านึงกนะ็ถือว่าโอเคไม่มีปัญหาเนาะถือว่าแล้วแต่ผู้มากบานะงคนเนาะของกินก็เลย มมนหอมทุกคนเนาะหอมนี่นี่จะเป็นซอยบันเทิงเนาะรถจักรจะชดเต็มอ,อยู่นี่แหละรถจักรรถเลยเนาะก็ยังมามาได้ทุกคนเนาะเซิร์ชมาตัวนี้ก็ได้เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเนาะ42ห่างดัวทุกคนเนาะสี่สิเบห่างดัวได้มาได้มาได้ เปิดดูคนเขียนตัวนั้นใส่ก็ได้ทุกคนเขียนใส่ดิซีซิปนี่ก็ได้เนี่ยอ่ะมันก็มันก็สีมาฮอดจุดนี้ทุกคนเนี่ยเปิดโทรเนาะโบนะเรนะดิต่างๆบุญเรียบอย่างต่างๆทุกคนเนาะงอนเรียมเซิร์ชในกูเกิลก็จะขึ้นแผนที่จุดนี้มาเนาะมาซีมได้อ่ะบายบายแอมลินเออพบกันใหม่ในคลิปหน้านะมึงไปคอนเดอร์ขอบใจหลาย อืมสินจาว่านะอ่ะพ่อกันทุกคนเนาะหน้าใไงเด้๋ยวนึงก่นนะ bye อนเนาะบ๊ายๆก็ไม่ใ้องคิปหน้าทุกคนสำหรับ,บคลิปนี้เนาะขอขอบใจทุกคนตามชมบ๊ายบายทางเส้นนี้ก็จะเป็นบอนขายสินดาดเบิรนะ์เนาะเมื่อกี้มาถึงจบคลิปแนละ้วถ่ายแล้คนเบิกเติตมเนาะทางสินดาดเบิร์ตเียนเนี่ยนี่กระแมน่นะทุกคนเนี่ยกระแมน กระแมนเนาะชิ้นดัดล้วนๆเขียนนี่นะนี่กระแมนนี่แห้งหลายทุกคนเนาะอันนี้นะเนี่ยนัำเบอร์ทุกคนเขียนยเลยเนาะมันเขียนใส่45เนาะทุกคนแล้วเซจกูโก้มาเลยเนาะหาชิ้นดัดล้วนๆเขียนนีน่นะอ่ะเดินทางต่อทุกคนเนาะบ๊ายบาย